ฉลามนู ล่าความจริง กลางคลื่นข่าวคลื่นข่าวคลื่นข่าวลึกและแรงฉลามนู ล่าความจริง
ติดตามข่าวฉลามนิวส์ได้ที่นี่ทุกวันกลับมาพบกันอีกครั้งกับข่าวฉลามนิวส์รวบคาเตียงตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้บุกรวบหนุ่มจีนตามคดีหมายยาเสพติดอาวุธปืนปฏิบัติการสายฟ้าแลบภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีและทีมชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยานำโดยพันตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาได้สนธิกำลังร่วมกับตำรวจปราบปรามคนร้ายข้ามชาติบุกเข้าจับกุมนายซองซี่หยางสัญชาติจีนผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาที่ 288/2568 ลงวันที่ 2 มิถุนายน 2568 ได้ค่ะห้องพักผู้ป่วยในพื้นที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเมื่อเวลาประมาณ 21:50 น.ของวันที่ 2 มิถุนายน 2568 ค่ะนายซองซี่หยางถูกกล่าวหาในข้อหาสำคัญได้แก่ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 เมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 2 เคตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาการจับกุมครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและประสิทธิภาพของตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีและสภ.เมืองพัทยาในการติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดโดยไม่ปล่อยปละละเลยแม้ผู้ต้องหาจะหลบหนีไปรักษาตัวอยู่ในสถานพยาบาลก็ตามฉลามนิวส์ขอชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างรวดเร็วเด็ดขาดและสามารถจับกุมผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมายได้อย่างสำเร็จลุล่วงค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามฉลามนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางนะคะเพราะเราสัญญาว่าจะหาความจริงบนคลื่นข่าวมาคลี่คลายทุกข้อสงสัยให้ทุกคนได้เข้าใจโลกมากขึ้นทุกวันค่ะฉลามนิวส์ล่าความจริงกลางคลื่นข่าว
ฉลามนู ล่าความจริง กลางคลื่นข่าวคลื่นข่าวคลื่นข่าวลึกและแรงฉลามนู ล่าความจริง